สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาล้อมต้นมะนาวนะครับ ย้ายต้นมะนาวไปปลูกในกระถางนะครับสำหรับต้นมะนาวต้นนี้นะครับ เราปลูกไว้นานแล้วนะครับเมื่อลงดินแล้วเราไม่สามารถที่จะ control ให้เขาออกลูกตามฤดูกาลหรือนอกฤดูกาลได้นะครับ เราต้องย้ายนะครับขั้นแรกเราก็ต้องเราขุดดินล้อมก่อนนะครับ แล้วก็สับเอา รากที่มีอยู่ข้างล่างออกลักษณะนี้ครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับต้องเอาดินติดมาด้วยนะครับเพื่อที่รากฝอย จะได้ไม่ช้ำมากนะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ สำหรับต้นมะนาวต้นนี้เป็นมะนาวที่เรานำ กิ่งตอนมาปลูกนะครับรากก็เลยไม่มีรากแก้วนะครับก็ขุดง่ายหน่อย เมื่อขุดได้แล้วนะครับเราก็จะใส่ในถุงดำนะครับ แล้วก็เอาดินที่เราขุดขึ้นมานั่นนะครับใส่เข้าไปนะครับ ให้ได้พอประมาณนะครับ เพื่อที่เราจะอนุบาลรากนะครับเขาในถุงดำนี้สักพักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มัด นะครับ แล้วก็เคลื่อนย้าย ไปวางไว้นะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะย้ายจากตรงนี้ไปอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะใส่ท้ายรถนะครับแล้วก็เอามา ปลูกไว้ในอีกที่หนึ่งนะครับ วันนั้นเราก็ล้อมได้หลายอย่างนะครับ เมื่อเรานำมาปลูกนะครับลงในกระถางนะครับหรือว่าลงในกระบะที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ใส่ดินใส่ ใบไม้ใบหญ้าหรือว่าปุ๋ยคอกลงไปก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ หลังจากเรานำมาปลูกในกระถางนะครับวงล้อยางรถยนต์ได้ ประมาณเดือนกว่าๆครับ เขาก็แตกยอดอ่อนใบอ่อนนะครับ ขึ้นมา สวยงามเลยนะครับ เราก็จะเลี้ยงให้เขาเป็นมะนาวที่สามารถจะ control ให้ออกลูกนอกฤดูได้นะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเรื่องราวลักษณะนี้ต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ